ในบริษัทอสังหาที่เป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเนี่ยที่ทางเราวิเคราะห์อยู่ 10 บริษัทนะครับ คิดว่าทุกบริษัทเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เป็นบริษัทใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยในมุมของตัวความสามารถในเชิงการแข่งขันก็น่าจะมีความได้เปรียบในเชิงต้นทุนแล้วก็ความได้เปรียบในเชิงแบรนด์เมื่อเทียบกับ developer ที่เขาอาจจะมีความใหญ่ที่น้อยกว่า นะครับเพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็ยังคาดหวังว่าทุกๆรายเนี่ยน่าจะกลับมา มีผลประกอบการที่ฟื้นตัวขึ้นได้เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็อาจจะ outperform ตลาดได้เล็กน้อยนะครับ ในเชิงของตัวโครงการใหม่ที่เขาเตรียมไว้เยอะขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของ backlog คอนโดที่ หลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มเติมขึ้นมารวมถึง ในมุมของตัว ภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยถ้าไม่ได้มีประเด็น impact เชิงลบมากๆจากในกรณีของทรัมป์เนี่ย มันก็จะทำให้ภาพเศรษฐกิจเนี่ยดูมีความนิ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือถ้าเกิดนิ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ developer เนี่ยวางแผนนะครับได้ง่ายขึ้นก็คือเดินตามแผนแต่ถ้าเกิดมันมี new factor เข้ามาใหม่เช่นภาษีทรัมป์สูงมาก นะครับกระทบ export กระทบ GDP หรือว่าสงครามในต่างประเทศมี ความรุนแรงมากขึ้น escalate มากขึ้นอันนั้นก็จะเป็นปัจจัยใหม่ที่เราอาจจะต้อง take into account แล้วก็มีการปรับประมาณการแล้วก็กระทบกับตรงนี้แต่ถ้าเกิดเรามองข้ามพวกนั้นถ้าทุกอย่างนิ่งเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมี ในเชิงของการฟื้นตัวที่ดีนะครับโดยบริษัทที่เราคิดว่าน่าจะมีผลประกอบการที่ดีในครึ่งปีหลังเนี่ย จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นภาพนี้แหละแต่ตัวที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมี AP นะครับ Q3 เนี่ยจะเปิดตัวโครงการแนวราบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆแล้วก็กลับมาเปิดตัวคอนโดมิเนียมนะครับ2โครงการเราคาดหวัง ยอดขายในระดับที่ฟื้นตัวได้ดีนะครับจาก Q2 ที่มีประเด็นเรื่องแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็กำไร ในเชิงครึ่งหลังเนี่ยก็จะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับรวมถึงบริษัทที่2ก็คือแสนสิรินะครับที่ Q3 นี้ก็จะมาเปิดกลับมาเปิดโครงการใหม่เยอะขึ้นเยอะซึ่งสิริจะต่างกับ AP นิดนึงตรงที่ว่าสิ่งที่เขามาเปิดเนี่ยจะเป็นตัวคอนโด4โครงการใน4ทำเลนะครับซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ย ภาพของตัว demand supply ในแต่ละทำเลเนี่ยมันก็จะทำให้ ยอดขายเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็จะมี1โครงการที่พระราม9เนี่ยจะเป็นโครงการที่สร้างเสร็จก่อนขายมันก็จะช่วยทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็กำไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยความเด่นก็จะมี2บริษัทนี้ที่ค่อนข้างชัดซึ่งเขาก็เป็นกึ่งเป็น top 3 ของ Housing Developer เช่นเดียวกันนะครับส่วนรายที่ด้อยที่แย่เนี่ยจริงๆที่เหลืออยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าด้อยแต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ของเขาที่เขา มองตลาดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ดี นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์ในมือเนี่ยค่อนข้างมากอยู่แล้วเมื่อเทียบกับ demand ที่ลดลง ดังนั้นเองการขยายตัวของโครงการใหม่ของเขาเนี่ยก็จะขยายไม่มากนะครับอย่าง พฤกษาอย่างตัว LPN นะครับสองบริษัทนี้ก็อาจจะเหมือนกับมีความ aggressive น้อยกว่า developer อื่นๆนะครับแต่ว่าในเชิงฐานะการเงินก็ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่มีความพร้อม สูงเมื่อตลาดกลับมานะครับดังนั้นเองเนี่ยผมคิดว่า ประเด็นในเชิงของครึ่งหลังเนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วว่ามันจะฟื้นขึ้นจากครึ่งปีแรกแต่ ก็ต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังนะครับอาจจะมีประเด็นเรื่องหุ้นกู้นะครับที่อสังหาเองก็ต้องยอมรับว่า demand ของ คนซื้อหุ้นกู้เองเนี่ย ก็มีความระมัดระวังสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีบางบริษัทนะครับไม่สามารถออกหุ้นกู้ได้ครบ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเลยไม่สามารถหา financial มาคืนตรงนั้นได้อาจจะมีประเด็นเรื่อง ขอยืดระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยหรือเงินต้นออกไปอันนี้ก็จะเป็น noise ที่มันจะเข้ามา ในระยะสั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ย ผมว่ารายใหญ่ก็จะมีความได้เปรียบทั้งในเชิงของตัว coverage โครงการแบรนด์การเติบโตยอดขายการได้รับความยอมรับจากลูกค้าแล้วก็ในแง่ของฐานะการเงินนะครับก็ค่อยๆฟื้นตัวไปครับครึ่งหลังปีนี้ครับ